สวัสดีค่ะ รัฐบาลไทยจ้า รัฐบาลไทย สิบหก กุมภาพันธ์ หกแปด สามตัวตรงๆ ให้หกประตูแล้วพี่น้อง ให้เลขสามตัวหกประตู เจ็ดหกศูนย์ เจ็ดหกศูนย์แล้วก็ หกห้าศูนย์ อ่ะให้แค่นี้เด้พี่น้องไม่ได้ให้หลายเด้ แถมสองตัวเด้อ สองตัวล่าง หกสามหกสี่ เจ็ดสามเจ็ดสี่ พี่น้องไปพิจารณาเอา เสียงนั่นลูกน้องหลายหลายได้พี่น้องเอ้ย เด่นให้สามกับสี่พี่น้อง เด่น เด่นสามกับสี่มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ มาเบิดละนี่พี่น้องมองนี่มาเบิด อ่ะ อ่ะ คักสุดหัวใจละพี่น้อง แคปหน้าจอเด้อ รัฐบาลไทยงวดบางยาบ่อยลงจักสูตรพี่น้องเอ้ย บ่อยลงจักโตมาเปิดเบิ่งล่ะมาเช็คเบิ่งว่าเจ้าของได้ลงบ่ลงแต่ลาวแต่ลาวหลายลืมหดลงไทยบัดสิลงไทยได้บาดเนี่ย เนี่ย สามตัวหกประตูเด้อพี่น้องเด้อ โต๊ดเอา ให้มาสามสามชุดนะ สามตัวสองตัวจัดให้แน่นๆแนวทางค่ะแนวทาง สองตัวก็ลงไปแล้วให้แล้วล่ะพี่น้องอันนี้สามตัว สามตัวแล้วก็แถมสองตัวอีก เดี๋ยวมือหนาก็สิมี สองตัว อย่างวะสองตัวบนล่างอีกคือเก่าเหรอ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ อ่า รัฐบาลไทยวันที่สิบหกกุมภาหกแปดสามตัวบนล่างเออมันสามตัวตรงมีมีสี่หางเด้อพี่น้องเด้อ สี่หาง อืม สี่หางสามตัวตรง แล้วก็แถมให้สองตัวล่างเด้อพี่น้องเด้อ ชอบกระจัดเด้อพี่น้องเด้อคัดกระพานฝากติดตามช่องน้ำแน่ค่ะหวยลาวกับสิลงให้ค่ะพี่น้องหวยลาวหวยไทยลง ฮานอยนี่ก็ไม่ได้ลงเคยลงอยู่ แต่มันก็ทุกวันทุกวันบางทีมันก็ไม่ได้ดูพี่น้องเลยบ่ได้เบิ่งเลยบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ลง แคปหน้าจอเลยค่ะ ยังมีอีกหลายสูตรพี่น้องสิลงไปเรื่อยๆล่ะพี่น้อง สูตรได้เข้ากระจัดให้ไปก่อนนะ เน้นสามตัวตรงแล้วก็เน้นสองตัวล่างแล้วก็เน้น สองตัวบนไปเส้นที่พี่น้อง จะหามาลงตั้งแต่สะ สองตัวล่างแล้วก็หามาลงแต่สองตัวบนไปเส้นนะพี่น้อง ถ้าลงทั้งบนทั้งล่างมันก็เยอะเนาะ แต่มันก็ไม่แน่นอนแหละพี่น้องเอ้ยลงไปโลดขอแต่มันถึกทั้งบนทั้งล่างกลับด้วยพูละ ผู้ใดมักตัวใดก็เอาไปกลับเอา เลขก็ไม่ได้เยอะเนาะเลือกเอาตัวได้ที่มัก หวยมันก็บ่แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะหวยเป็นเพียงแนวทางอ่ะขอบคุณที่ชมคลิปขอให้รวยๆถูกหวยนะคะ